ไอ้มันอกหักมันเห็นว่านิวไปคบไอ้หรั่งยังไงใจหักดังเปาะเลยอ่ะอาการเนี้ยหมอก็รักษาไม่ได้หรอกนะอาการเนี้ยแล้วสรุปนิวคบไอ้หรั่งจริงๆใช่ไหม
อืมก็
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้แม่งผมมาไม่อะไรเว้ยผมมาไม่เท่าไหร่คือแต่น้องชายผมมัน sad มันเศร้ามันอะไรอย่างเงี้ยไอ้
ว่า
มึงเป็นไรใครทำอะไรมึง
หลังดิ
เป็นไรกัน
แย่งสาว
โอ้ผู้หญิงคนเดียวมึงจะอะไรมึงก็โทรไปบอกดิมาคบกับมึงได้ไหมมึงอย่าไปเศร้าเชื่อกูเรื่องอย่างเงี้ยอย่าไปเศร้าแล้วไอ้หรั่งมึงเคลียร์กับมันหรือยัง
ไม่ ยังแม่งไปนอนแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ
ใครคนที่มึงชอบชื่ออะไร
อยู่นิ้ว
คนเดียวกับไอ้หรั่งเลยนะ
ว่าผมชอบก่อนเนี่ยผมไม่กล้าทักไปไง
ก็วันนั้นไงที่มึงนั่นแล้วมึงไม่บอกเลยว่ามึงชอบมันอยู่
ก็ผมไม่กล้าพูดไง เดี๋ยวแม่งซัดหัววีทำไง
เอามึงก็บอกแล้วมึงชอบเขา
พี่จะโทร
ก็บอกว่าเนี่ยเลิกกับไอ้หรั่งได้ไหมมาคบกับมึงเงี้ยต้องลองว่าเขาซื่อสัตย์หรือเปล่ามึงคุยกับเขาไหมล่ะ โอ้ติดสายมึงว่าเขาจะคุยยังไงเขาคงรักกันจริงแหละไอ้
โทรทุกวันว่าไม่รู้
เขาคงรักกันจริงแหละมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าละเอียดอ่อนนั้นเรื่องอย่างเงี้ย
ถ้าหาจากไหนทีนี้แล้วไม่หายากด้วยเดี๋ยวนี้
ผู้หญิงนะผู้หญิงเยอะแยะเอ้ยมึงอย่าไปอะไรมาก
พี่เจมมีหายากเนาะเดี๋ยวนี้
ไม่ยากอะ
ไอ้เจมหาได้แล้ว
แล้วไงต่อ
ก็เขาก็ไม่เอามันดี มึงจะไปแซดไปอะไรกูถามหน่อยดีนะมึงอะมึงพูดช้าไปมึงบอกช้าไปรู้ตัวไหมว่าการที่เราชอบใครเขาถึงบอกไงถ้ามึงชอบใครสักคนหนึ่งอะ
อะไรผมถามเลยพี่มันจะมาถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
มันก็ถ่ายว่าไม่เป็นไรกูจะมาปลอบใจมึงให้แฟนคลับเขาได้รู้ว่าอย่างน้อยมึงก็แบบรักคนคนนึงแต่ว่ามึงเสียสละให้น้องแล้วกันอย่างเงี้ยใช้คำนี้ก็ได้เขาถึงบอกไงว่าการที่มึงแบบหรือใครก็แล้วแต่ชอบใครสักคนหนึ่งอะให้รีบบอกเขาไม่งั้นเดี๋ยวหมามันจะคาบไปแดก
โอ้ย
จริงมึงไม่ใจพอที่จะไปบอกเขาว่ามึงชอบเขาเฮ้ยโทรมาแล้วนิวโทรมาแล้ว ฮัลโหลนิว
ว่า
เมื่อกี้ตีสายใครอ่ะไอ้หรั่งเหรอ
ไม่นั่งคุยกับเพื่อนอยู่
ใช่เหรอ
ปรึกษาปัญหาหัวใจ
อุ้ยปัญหาหัวใจเป็นไรอ่ะ
เพื่อนมัน อกหักจากคนคุย
โอ้โหเหมือนไอ้ไอ้ ไอ้ก็อกหักเหมือนกันเนี่ย
สมน้ำหน้า
อุ้ย ไอ้มันอกหักมันเห็นว่านิวไปคบไอ้หรั่งยังไงใจหักดังเปาะเลยอ่ะอาการเนี้ยหมอก็รักษาไม่ได้หรอกนะอาการเนี้ยแล้วสรุปนิวคบไอ้หรั่งจริงๆใช่ไหม
อืมก็คบไง
อ๋อ คบกันจริงจริงจังเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องถามน้องว่าน้องจริงจังหรือเปล่า
เขาหรั่งมันจริงจังเลยมันบอกว่ามันอยากไปหานิวถึงเชียงใหม่เลยอ่ะมันอยากไปเลยอ่ะแต่ไอ้คงไม่ได้ไปหรอกไอ้มันเห็นภาพบาดตาบาดใจอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้เป็นไร ไอ้เป็นไรมึงก็คุยกับน้องเขาเอา
ไม่เอาผมไม่กล้าคุยหรอกพี่ให้น้องมันเดินสะดวกไป
คุยได้คุยได้ไม่เป็นไรน้องเขาไม่ว่าอะไร
นิวเอ้ยไม่น่าเลยน้อง
อยากมีอะไรคะ
คุยได้ นิวอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวไว้แบบว่างๆอย่างเงี้ยพี่พาไอ้หลังกลับไปไอ้ขึ้นไปหาได้ไหม
ก็มาดี
ได้ใช่ไหมมันมีที่เที่ยวอยู่ใช่ไหม
มี
โอเคโอเคอ้าวไหนบอกฝันดีไอ้หน่อยดิ
ฝันดีจุ๊บวะ
อันนี้ยังได้คุยกับไอ้หลังยังเนี่ย
ไม่ได้คุยน้องไม่โทรมาเลย
โอ้แล้วรู้ไหมวันนั้นน่ะมันก็เฟซพี่ไปโทรรู้ไหม
ไม่รู้
นั่นแหละที่นิวโทรมาคือมันแอบเอาเฟซพี่ไปโทรแล้วได้คุยกันไหมที่โทรไป
นิวไม่ได้รับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
นิวไปทำอย่างอื่นอยู่
อ๋อโอเคนิวขอบคุณมากไอ้มีอะไรบอกน้องไหม
ไม่มีครับ ขอให้หลังเดินสะดวก ให้มันเดินสะดวกไปทางของมัน
โอเคนิวขอบคุณมากครับอย่างน้อยมึงก็ได้รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาคบกันแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้อง ไม่เป็นไรหรอกไอ้สู้ๆไปน้องพี่มึงอย่าไปร้องไห้อะไรนะแม่มึงฟาดเอานะมึงไปจะแอบชอบผู้หญิงอ่ะคนจะฟาดมึงเอา มึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมา
อ๋อสู้ๆไอ้ไปหาหลับหานอน
ผมนอนนี่เลยพี่เจม
มึงจะนอนกับกูเหรอ
เออขอนอนด้วยนอนตรงโซฟาก็ได้
เศร้าเนาะ
ไปหลบ
โอ้ดูหน้าดิ เบ้าตาซิ่งนะเดี๋ยวนี้
ควันดำเลย ขอนอนนี่เลยพี่
เออสู้ๆไอ้มึงอย่าไปอะไรมากมายเชื่อดิ คนเราอะถ้าคนมันใช่อ่ะมันก็คือใช่เว้ยพี่ไม่อยากเองเครียดไม่อยากเองเศร้าเดี๋ยวพี่เข้ามานะ เองเป็นไรวะไอ้
เลียดนี่ร่างมันแยงเจ้าที่แอบจอบอยู่มันได้คบกันแล้ว
พี่เข้าใจนะเว้ยเองต้องออกไปเปิดมุมมองใหม่ๆในเมื่อเองโดนสาวเทไม่เป็นไรหรอกเองลองเข้าไปเล่นแอปนี้ดิ
ไม่เป็นไร
Litmatch แอปเนี่ยเป็นแอปที่ให้เองเนี่ยได้พบปะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยรุ่นมีผู้คนหลากหลายสไตล์อยู่ในนี้แล้วเป็นแอปที่เราสามารถแสดงตัวตนได้อย่างหลายรูปแบบโดยที่เราไม่ต้องสนใจใครเลยเป็นแอปที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้พบเจอคนหลายรูปแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้ใจก็ได้เว้ยเองลองไปเล่นดู
พี่แล้วมันใช้งานยังไงล่ะลองสอนเล่นหน่อยดิ
คือแอปเนี่ยสามารถคุยได้ถึง7นาทีและสามารถดูวิดีโอด้วยกันได้และก็ยังสามารถสุ่มแชทหรือว่าสุ่มคุยแบบเสียงได้อีกด้วย
Okay.
เออพี่แล้วไอ iOS กับ Android เนี่ยฟีเจอร์มันต่างยังไงครับพี่
Android กับ iOS เนี่ยฟีเจอร์จะต่างกันออกไป Android เนี่ยจะมีหลักๆเลยคือ4ฟีเจอร์คือ 1 สุ่มแชทสุ่มโทรแล้วก็ปาร์ตี้อีกอันหนึ่งคือดูวิดีโอด้วยกันได้ในแชทเดียวกัน iOS จะมี3ฟีเจอร์หลักๆคือสุ่มแชทสุ่มโทรปาร์ตี้มาครับผมมาสุ่มแชทคุยกันเลยนี่มันก็ต้องรอนะครับเจอแล้วโอ้โหไวด้วยเจอแล้วมีเวลา3นาทีครับสวัสดีครับผมไป เฮ้ยผู้หญิงเจอผู้หญิงอุ้ยชื่ออะไรอะครับอุ้ยเจอผู้หญิงแล้วชื่อก็ต้องน่ารักแน่นอนอะจากการแบบลักษณะการแบบพิมพ์มาปางโอ้โหชื่อน่ารักมากครับนี่
แต่เขาจะไม่ถามเราเลยเหรอวะ
ถามเชื่อดิชื่อคล้ายผมเลยผมชื่อมะกรูด ฮ่าฮ่า
เฮ้ยก็ขำก็ถูกใจ
คำ แสดงว่าเขามีใจเรากดใจให้เขาแล้วเดี๋ยวเราไว้เราคุยกับเขาใหม่แล้วกันนะครับไปสุ่มโทรบ้างดีกว่าทุกคนสวัสดีครับพี่ชาย
ดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับพี่ชาย
นั่งเหงาๆครับผมหาสาว
โอ้นะ อะไรนะครับ
ไม่มีสาวเลยเฮ้ยพี่เสียงคุ้นๆเลย
โอ้ ไม่มีสาวเลยเหรอครับผมก็หาสาวอยู่แต่ผมไม่เจอเลยป่ะ
เฮ้ยพี่เสียงคุ้นมาก
ใช่เหรอเสียงผมคุ้นเหรอเอาเดาดิผมว่าผมคือใครเอา
พี่อะไรวะผมดูใน YouTube อยู่ครับกับในเฟซ
เดาชื่อผมถูกนี่คือสุดยอดเลยครับชื่อผมชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวนะ โซเยอร์โซเยอร์อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันยก แมน คนหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไว้ได้เดี๋ยวก็มาบอกผมนะ
โอ้นั่นบอแมนนั่นยก นั่นมันยกโดเยอะ
เอาไอ้ ตาเอ็งคุยมั่งเอ็งหาสาวคุยอ่ะต้องได้เจอสาวสักคนดิวะ
รอแป๊บนึงรอคิวโอ้ยมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
สาวไม่เล่นด้วย โอเคนะครับสุ่มโทรก็ประมาณนี้นะครับผมปาเดี๋ยวเราไปสุ่มนี่ในการปาร์ตี้การแชทปาร์ตี้การแชทนะครับผมนะเรามาเริ่มกันเลยละกันนะจ๊ะเราต้องหาห้องก่อนนะครับผมเอาห้องนี้แล้วกันนี่ไปห้องแรกเลย
จังหวะนี้ใครที่เชิญอยู่กับดีเจ แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยคนโคตรเยอะ
ก้าวมานะ
เฮ้ยจริง เนี่ย
64 คนนะเมื่อกี้ผมเห็นอะ
เฮ้ยมันโคตรแบบตื้นอ่ะ เฮ้ย
โชว์นะจ๊ะ
ดีเจว่ะ
ชาดมจ่าชาดมจ่าเดี๋ยวโดนไปเอาพี่เลยเดี๋ยวพี่โยนให้ทั้งสองตัว
เอ๊
บอกเลยบอก
ก็โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปาร์ตี้การแชทนะครับผมก็คือมันสนุกสนานมากนะครับผมมีหลายฟีเจอร์ให้เราได้เลือกเล่นนะครับผมใครอยากลองเล่นนะครับผมก็สามารถไปเล่นได้นะครับผม Litmatch นะครับผมนะสามารถ match เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเราโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมเป็นไงน้อง
ก็ดีขึ้นอ่ะ
พี่เองไม่ต้องเศร้าแล้วอันนั้นให้ไอ้หลังได้เดินสะดวก
มาเดี๋ยวผมหาในนี่แหละ
ชัวร์ เองจะไปคุยกับใครที่ไหนใน
ลิปแบทอย่างเดียวอ่ะผมบอกเลยว่าดี
เราชอบลิส
แมท
ลิส
แมท
ลิสเอ
แมท แมทแมทแมทลิปแบท
โอเคนะครับทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้แอป Litmatch แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดีมากๆช่วยให้เราได้เจอเพื่อนใหม่และยังได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มระดับนะครับผมจากการเป็นเพื่อนเนี่ยก็สามารถเป็นแฟนกันได้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากจะเข้ามาในสังคมแบบนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Litmatch มีพร้อมทั้งระบบ iOS และ Android Litmatch Make New Friend พบกับประสบการณ์ดีๆได้ที่นี่ครบจบในแอปเดียวแอป Litmatch สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ